เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix HOT สี่สิบ Series โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งราคาประหยัดตัวใหม่ สเปคโดนใจ ดีไซน์คุ้นตา ในราคาไม่เกิน 7,000 บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือ Infinix ได้มีการเปิดตัวนะครับในรุ่นของ Hot สี่สิบ Series มาด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ Hot สี่สิบ Hot สี่สิบ Pro และ Hot สี่สิบ ไอ เน้นในเรื่องของการใช้งานแบบเล่นเกมได้ราคาดีอะไรประมาณนั้นนะครับ มาดูรายละเอียดกันดีกว่า เริ่มต้นที่รุ่นพี่นะครับ รุ่นใหญ่เลยอย่าง Infinix Hot สี่สิบ Pro โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ ขนาดใหญ่ดีไซน์คล้าย iPhone อะไรอย่างนี้นะ Inspiration มาเลยนะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้คือ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วน RAM ที่มา แปด กิก ในส่วนของ ROM ในความจำมี สอง รุ่นให้เลือกคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก มาพร้อมกับ XOS สิบสามจุดห้า นะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนาะ ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติม ในเรื่องของการถ่ายภาพ Infinix Hot Pro นะครับ จะมีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ในเลนส์หลักในความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์เสริมคือมาโคร สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ เอ ไอ Lens นะครับ ส่วนของกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ตัวนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน คล้ายๆกับ Dynamic Island ของเขานะครับ กล้องหน้าแบบ Inspiration เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ การชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่ สามสิบ เอ่อ ยี่สิบ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ถือว่าชาร์จเร็วมากนะครับ ต่อไป Infinix Hot สี่สิบ เฉยๆ นะ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นกลางลงมาแล้ว ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบแปด RAM แปด กิก นะครับ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก แบ่งให้เลือกเท่ากับรุ่นโปร แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ กล้องเลนส์หลักลดลงมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาโคร สอง ล้าน เอ ไอ นะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีฟีเจอร์ Magic Ring เช่นเดียวกับรุ่น Pro นะครับ ต่อไปรุ่นน้องเล็กสุดก็คือ Hot สี่สิบ ไอ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมือถือที่เบาลงมาแล้ว ชิปเซ็ตเป็น Unisoc ที หกศูนย์หก นะครับ จอ หกจุดห้าสอง นิ้ว เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ราคากันบ้าง โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยมี สี่ สีด้วยกัน ได้แก่สีฟ้า ทอง ดำ แล้วก็เขียวนะครับ เริ่มต้นนะครับ ราคาเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่คิดว่าไม่เกินประมาณ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือ สองร้อย เหรียญเนี่ยราวๆ 7,000 บาท ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศและแต่ละรุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลยครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย